สวัสดีครับ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาเปลี่ยนก๊อกน้ำกันนะครับ ก๊อกน้ำในห้องน้ำของผมเนี่ยเห็นไหมครับ น่าจะเป็นตัวนี้มันไม่ค่อยได้เปิดนะครับ น่าจะเป็นหินปูนเข้าไปเกาะข้างในตัวก๊อก ทำให้มัน ไหลน้อยนะครับ ถึงขั้นไม่ไหล อ่าผมลองแก้ลองขัดข้างในแล้วก็ไม่หายนะครับ ก็เลยวันนี้ได้ ไปที่ร้านขายตัวก๊อกน้ำมาก็เลยซื้อมานะครับ ตัวไม่แพงนะครับร้อยกว่าบาท แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ บางยี่ห้อก็สองร้อย สามร้อยแล้วแต่ครับ นี่ผมก็ซื้อมา ที่พอใช้ได้นะครับ ก็ร้อยกว่าบาท อุปกรณ์ก็มีสามอย่างนะครับ เป็นก๊อกตัวใหม่ เป็น ตัว ประแจเลื่อนนะครับ ไว้ขันออกในกรณีที่มันตึงมาก แล้วก็ตัว เทป แล้วก็มีอีกอย่างครับ เป็นเทปพันเกลียวนะครับ ซึ่งค่อนข้างสำคัญนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าตัว ตัวที่เราไอใช้คือน้ำนะครับ ถ้ามันรั่วซึมมันก็จะไหลออกไปโดยที่เสียเปล่านะครับ ก็ใช้เทปพันเกลียวใส่ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลนะครับ ตัวนี้ก็พันพัน บริเวณตัว เกลียวของก๊อกนะครับ พันสักสี่ถึงห้ารอบก็พอนะครับ เพื่อกันน้ำซึมออกมา ระหว่างรอย รอยตัว ตัวเกลียวนะครับ นี่ครับประมาณนี้พันเสร็จประมาณสี่ถึงห้ารอบก็พอนะครับ อ่าเราใส่ก็จะใส่ประมาณนี้ ครับผม เห็นไหมครับนี่ตัวใหม่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เราไปดูที่ตัวเก่า ตัวเก่าก็คือเราจะใช้ประแจเลื่อนในการขันออก แต่ถ้าใช้มือขันแบบนี้ได้ก็อาจจะจริงไม่ต้องใช้ประแจเลื่อนก็ได้นะครับประแจเลื่อนก็จะจะไปจับตรงดึง อ่าเวลาคลายก็คือคลายจะคลายทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาออก แต่ก่อนก่อนที่จะคลายเนี่ย เราอย่าลืมปิดน้ำก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีตัวดักน้ำ ถ้าเปิดออกมาน้ำพุ่งเลยนะครับ ผมปิดเรียบร้อย จะแจเลื่อนขัน ขันแล้วก็พอมันหลวมแล้วก็ใช้มือขันต่อนะครับนะครับ ตัวนี้ หมุนลงไปเรื่อยๆแสดงว่าพอดีมีน้ำค้างอยู่ในท่อนะครับ ก็เลยพุ่งออกมาเล็กน้อย แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ปิดน้ำเนี่ยน้ำพุ่งกระจายเลยนะครับ ระวังด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วเราก็จะใช้ ตัวใหม่ที่เตรียมไว้นะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ ขันเข้าไปคืน ขันโดยขันจะขันตามเข็มนาฬิกานะครับ ขันขันขันไปนะครับ ขันพอมันตึงมือแล้วก็ใช้ตัว ประแจเลื่อน ขันต่อนะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับ ไม่ให้น้ำมันรั่วซึมออกมา ก็หมุนไปเรื่อยครับ เกลียวประมาณน่าจะสิบกว่ารอบนะครับ ลองจับดูตึงๆมือก็พอนะครับ ไม่ต้องขันมาก เดี๋ยวเกลียวมันขบกันนะครับ แจเลื่อนขันเล็กน้อยเพื่อให้มันตึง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  จากนั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปเปิดน้ำดูนะครับ เปิดน้ำเสร็จ ก็เดี๋ยวดูว่ามันจะไหลดีหรือเปล่า นี่นะครับ โอเค น้ำไหลปกตินะครับ ใช้ได้ครับถือว่า เป็นการเปลี่ยนก๊อกเองโดยที่ไม่ต้องไปจ้างช่างนะครับ บางทีถ้าเราไม่รู้วิธีเราอาจจะต้องไปจ้างจ้าง ช่างมาเปลี่ยนให้นะครับ ก็อาจจะต้องเสียเงินค่าช่าง